ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
เจ็บป่วยมาช่วยกันหน่อยอย่าเพลออย่าปล่อยอย่านิ่งดูได้ โรคภัยนี่แหละตัวร้ายมนุษย์หญิงชายตายไปมากคน
เอ้วันนี้คนเราอายุมากขึ้นไม่ใจดีหน่อยต่ำนู่ต่ำนี่ก็ไม่ได้ร่างกายก็อ่อนแอไอ้เรื่อยเราประมากบุญเดี๋ยวว่าเช้าไม่บนเบื่อนี่จานนี่เดินนิดเดียวนี่เลยลมในห้องน้ำแก้นักเลยโดกอักเลยจ้ะอ๋อธรรมดาประมาณคนพออายุมากขึ้นมันเป็นโรคกระดูกพรุนได้ไอ้ได้ลาวดูกพรุนนั้นโรคกระดูกพรุนก็คือกระดูกที่มีความหนาแน่นของเนื้อกระดูกหน่อยทำให้กระดูกมีความแข็งแรงลดลงกระดูกหักได้ง่ายนะความหนาแน่นของกระดูกจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตเด็กและวัยความหนาแน่นของกระดูกจะค่อยๆเพิ่มขึ้นและมันจะค่อยๆลดลงเมื่ออายุได้30 ปีอัตราการสูญเสียกระดูกจะมีความแตกต่างกันในแต่ละคนทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนช้าเร็วกันได้แต่มันช้าเร็วต่างกันเสือปัจจัยเสี่ยงได้ปันเสือปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนนะ1อยู่ในวัยหมดประจำเดือนหรือสูงอายุ2เป็นชาวเอเชียและเป็นคนผิวขาว3มีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุนหรือหกล้มแล้วมีกระดูกหักเช่นแม่พี่เจ้าหรือน้องเจ้าเคยล้มแล้วแก้นอักกาหักเราก็มีสิทธิ์เป็นได้4รูปร่างเล็กและป้อมบาง เคยตัวเล็กๆอยู่ป้อมๆบางๆเนี่ยมีโอกาส5รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ6รับประทานอาหารโปรตีนและรสเค็มมากเกินไปนี่ก็ทำให้โรคพรุน7ไม่ออกกำลังกายไอ้นี่แน่นอน8คนที่สูบบุหรี่นั่นก็มีสิทธิ์เป็นโรคกระดูกพรุน9ใช้ยาบางชนิดขนาดสูงเป็นเวลานานเช่นยาสเตียรอยด์นั่นทำให้โรคพรุนได้10มีโรคเรื้อรังก็ทำให้โรคพรุนได้เนี่ยกับประมาทจนต้องระวังไว้อันที่ว่าเมื่อจ้านเมื่อเกือบไปตุกก็เดี๋ยวจึงไม่ต้องตรงใจแล้วว่าใจที่ลมอีกเดียวโรคอักเสบแล้วจนเป็นโรคกระดูกพรุนนี่เมื่อ ตายโรคแล้ว
ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย